สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Carat and Secret ครับคุณผู้ชมคอลเลคชันนี้ก็เป็นคอลเลคชันที่ สี่สิบสี่ แล้ว
ค่ะ
นะครับถือว่าเดินทางมาไกลอีกแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
เกินครึ่งแล้ว
เกินครึ่งแล้วใช่ค่ะนะคะ
<laughs> ครับวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนครับกับคุณแก้มปูจุฑารัตน์นะครับแล้วก็ผมลีโอธนัทครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลีโอนะคะ
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูคอลเลคชันนี้กันบ้างดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ
ขอเกริ่นนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะคุณลีโอ
นะครับเห็นคุณแต่งตัวมาสวยมาก
<laughs> ค่ะขอบคุณที่ชมค่ะ
นะ เหมือนบิยองเซ่เลยนะคุณผู้ชม
โอ้โหบียองเซ่เลยนะคะ ก็เป็นบียองเซ่เมืองไทยแล้วกันนะคะ
<laughs> นะครับสวยมากคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดถึง Carat and Secret เราจะเห็นหลายชิ้นที่เป็นลักษณะของเซียมอน
อืม ถูกต้องใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเซียมอนหลายสีสีเขียวบ้างนะครับ
อืม
อ่า
สีแด
green แซลมอนนะครับหรือว่าเป็นอ่า
งค่ะ
Created Ruby หลายๆอย่างรวมกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
หลายๆคอลเลกชันด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะในส่วนของ Carat and Secret นะคะ
ครับ
ในคอลเลกชันที่ สี่สิบสี่ นี้เราจะมีสีสันของอะไรมาฝากบ้างนั้น เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิง
ครับ
นะคะ ที่ชอบในดีไซน์นะคะของสีที่เป็นสีแดงหรือว่าเป็นสาวมีพลัง
ครับ โอ้โห
ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยกับคอลเลกชันนี้ค่ะนะคะแต่
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูสำหรับชิ้นแรกกันเลยไหม
ได้ค่ะนะคะ
นะครับ
ชิ้นแรกนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นชิ้นที่สุดคุ้มมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเห็นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะแต่จะว้าวยังไงนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรับชมกันเลยได้ค่ะ
โอ้โห นะครับ ครับนะครับนี่เลยนะครับ
อืม
สำหรับแหวนซีเซมอนหรือว่าเซลมอนนี่แหละครับคุณผู้ชมลักษณะใครที่ชอบแหวนที่มีประกายนะครับเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยนะครับหรือว่าเพชรน้ำหนึ่งนะครับต้องชิ้นนี้เลยคุณกะรัตหนึ่งแปดแสนนะเพชร
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องนะคะ
แต่ถ้าเป็นของ jewelry
และยังถ้า ค่ะ
สามจุดเจ็ดสอง กะรัต
โอ
ตีเป็นตีเป็นกะรัตละแปดแสนเท่าไหร่
้ ว้าว ต้องเอาเครื่องคิดเลขมาคำนวณแล้วล่ะค่ะนะคะ
ต้องเตรียมเงินประมาณสี่ล้านห้าล้านเลยนะ
สี่ร้านคำนวณมาเบ็ดเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณเลียว
<laughs> สวยมากนะครับคุณแก้มปูลักษณะแหวนเนี่ยคือหนึ่งเลยมีสองรูปอ่าหนึ่งรูปทรงก็คือ
<laughs> ค่ะ
Crucian Cut นะครับคุณผู้ชมน้ำหนัก
ค่ะ
สามจุดเจ็ดสอง กะรัตลักษณะแหวนก็คือเป็นแหวน
อืม
Golden Look นะครับแหวนสีทอง
ค่ะ
ประดับเซียมอนสามเม็ดนะครับคุณผู้ชมตัวเรือนเนี่ยเป็นตัวเรือนเงินเก้าสองห้าชุบเคลือบด้วยสีสันของ Yellow Gold สิบสี่ เค
ค่ะ
อืมสวยมากๆ
สวยมากเลยนะคะ และนั่นที่สุดค่ะว่านอกจากในมุมมองของการสวมใส่แล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวฉันพาไปดูมุมมองของ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะนะคะ นี่นะคะ ว้า
อืม
ว ถึงขั้นอึ้งกันเลยนะคะ พอพาไปดูในมุมมองนี้นะคะ คุณลีโอก็เงียบ ดิฉันก็เงียบค่ะตกตะลึงนะคะกับ
<laughs> ครับ
ความงดงามนะคะของแหวนวงนี้นะคะ เป็นแหวนสามเม็ดเรียงนะคะ โอ้โห แล้วก็ดูสิคะ ในส่วนของ Rainbow Fire นะคะ
นะครับ สวยมาก
วิ้งวังมากเลยอืม
ลักษณะ cushion cut นะครับ ปกติเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาฝังนะครับ หนึ่ง ด้านข้างอาจจะเห็นเป็นรูปทรงของรูปทรงกลมก็ได้
อืม
นะครับ หรือว่าฝังระยิบก็ได้ อาจจะดูสวยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เขาเอารูปทรงเดียวกันเลยครับคุณผู้ชม คือ cushion cut นะครับ น้ำหนักเม็ดยอดตรงกลางเนี่ยคือ สองจุดศูนย์สี่ กะรัตหนึ่งเม็ดนะครับ
อืม
แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งละ สอง เม็ดคือ แปดสิบสี่ สตางค์นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
รวมแล้ว สามจุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับ
ค่ะ
รหัสแหวนครับ หนึ่งหนึ่งแปดหกสี่ นะครับ สำหรับแหวนวงนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ราคานะครับผมแจ้งนิดหนึ่ง
ค่ะ
ปกติ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับแหวนรูปทรงสามเม็ดเรียงวงนี้นะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ครับ เราให้ไปเลยครับ ฟรีฟรีเลย
<laughs> ไหนบอกว่าของฟรีไม่มีในโลก
นะครับ มีแล้วจาก Jewelry Channel <laughs> ครับ
นั่นสิคะ ต้องบอกว่าเป็นของสมนาคุณนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ให้กับคุณผู้ชมไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะ ก่อนที่จะได้แหวนวงนี้เนี่ยนะคะ ไปแบบฟรีๆ
ครับ
แน่นอนที่สุดค่ะว่าคุณผู้ชมคะ เรามีคอลเลกชันนะคะ ในส่วนของ
อืม
jewelry นะคะ หรือว่าเครื่องประดับดีไซน์สวยๆเนี่ยนะคะ มาฝากคุณผู้ชมวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นสาว ถ้าหากว่าเป็นสาวชอบสีแดงนะคะหรือว่าเป็นสาวที่
อืม
เอ่อ เป็นสาวมั่นนะคะชอบสวมใส่อะไรที่ทำให้เราตัวเองเนี่ยดูมีพลัง
ครับ ว้าว
วันนี้นะคะ ดิฉันแนะนำเลยค่ะ สำหรับเครื่องประดับนะคะ ในเซตนี้นะคะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าหลักของ Carat and Secret นะครับ คอลเลคชันนี้กันบ้าง
ค่ะ
เอ๊ะ
อืม
พูดเกริ่นกันมาแล้วรู้สึกว่าสี
ถึงขนาดนี้ใช่ไหมคะ
สีออกแดงๆใช่ไหม
แดงๆค่ะ แดงสวยสดงดงามเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะนะคะ แต่ว่าจะแดงสวยขนาดไหนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นะครับ สำหรับชิ้นแรกครับ เปิดประเดิมเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เราจะเห็นชิ้นแรกเป็นแหวนใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ซึ่งก็คือแหวนนั่นแหละไปแล้วเมื่อสักครู่ <laughs> นะครับ
<laughs> แต่ว่าชิ้นแรกนั้นนะคะ เป็นในส่วนของของสมนาคุณค่ะนะคะซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
อ่า ถูกต้อง ครับ
ชอบต่างหูคู่นี้นะคะ สั่งซื้อคู่นี้ไปนะคะ รับไปเลยค่ะ ในส่วนของแหวนสมนาคุณนะคะ สามเม็ดเรียงค่ะ ประดับด้วยเซียมอนนะคะ ซึ่งเป็นการเจียระไนในรูปแบบของ อ่า คุชเชียนคัท ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นะครับ
อืม
สามจุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับส่วนใครที่อยากได้ฟรีนะครับ
ค่ะ
เรานะครับ มีสินค้าหลักมาให้ด้วยก็คือชิ้นนี้เลย
อืม
Created Ruby ครับ เจรไนนะครับคุณผู้ชม ในรูปทรงของ pear cut หรือว่ารูปทรงหยดน้ำนะครับ
ค่ะ
มีกี่ เอ่อ มีกี่ เอ่อ มีกี่ขนาด
อา
นะครับคุณผู้ชม ประทานโทษด้วยนะครับ Created Ruby pear cut หรือว่าหยดน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเก้า สตางค์แปดเม็ดนะครับ ส มสิบห้า สตางค์อีก แปด เม็ดนะครับ
อืม
แล้วก็มีเซลมอนนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ตรงกลางนะครับนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับในส่วนของตรงกลางนี่เลยนะครับเขาจะอยู่ในส่วนตรงกลางนี่นะครับไล่ขึ้นมาด้านบน
ค่ะ อา ใช่อันนี้เป็นเซียมอนนะคะแล้วก็มีในส่วนของ
นี่นะครับ
Plated Ruby นะคะ
อ่าใช่เลย
รายล้อมอยู่นะคะ งานดีไซน์ของต่างหูคู่นี้นะคะ
ครับ
คุณผู้ คุณผู้ชมขานะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงนะคะที่เอ่อเป็นสาวสังคมมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งสาวสังคมเนี่ยย่อมมีการออกงานบ่อยครั้งนะคะและที่สำคัญการที่จะหาเครื่องประดับถูกใจสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม อ๋อ
หายากมาก
ยากมาก
นะ ถูกต้อง แล้ววันนี้ค่ะเราก็ตอบโจทย์ค่ะนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอบสนองความต้องการของคุณเลยค่ะนะคะ ด้วยนะคะ เครื่องประดับนะคะที่เป็นต่างหูระย้าคู่นี้นะคะ ซึ่งความระย้าของเขาเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เอ่อระยะยาวมากจนเกินไปนะคะ เป็นขนาดที่กำลังพอดี แต่ว่าดีไซน์ให้ดูมีความเก๋ไก๋นะคะ luxury หรูหรานิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณออกงานใส่เพียงชุดราตรี
อืม
เบาๆ แล้วก็สวมต่างหูคู่นี้เข้าไปนะคะ
เบาๆสวยเลย
ถูกต้องนะคะออกงานได้แบบเบาๆเลยนะคะ
ครับสำหรับนะครับที่ประดับเซมอนก็มีสองขนาดด้วยกันนะครับรูปทรงกลมสามสตางค์สองเมตรแล้วก็สิบห้าสตางค์นี่อีกหกเมตรรวมแล้วยี่สิบสี่เมตรครับ
อืม ค่ะ
แหวนวงนี้เอ่อประธานโทษครับต่างหู
ค่ะต่างหูคู่นี้นะคะ
นะครับ คู่นี้รหัสสองเก้าสามสามสองนะครับคุณผู้ชมเป็นต่างหู two-tone look นะครับเอาสิ
ค่ะ
two-tone look ด้วยนะครับ
อืม
นะครับมีสองสีสองแบบด้วยกันตรงกลางที่ฝังเซมอนเนี่ยเป็นแพลตินัม
ใช่แล้วค่ะ อืมนะคะ
นะครับส่วน
นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ ที่ฝังจริงๆแล้วเป็นงาน High Jewelry นะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ
อ่า
เนื่องจากว่า เอ่อ ถ้างานระดับของ Jewelry แท้ๆ หรือว่า High Jewelry เนี่ย ในการชุบเคลือบสีเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชม เอ่อ มีการชุบเคลือบสีเป็นตัวเรือนทองนะคะบริเวณที่ฝังนะคะ
ครับ
ประกายเซียมอน หรืออัญมณีสีขาวลงไปเนี่ย จะมีการชุบหน้าขาวนะคะ เพื่อให้งานเนี่ยดูมีความโดดเด่นนั่นเองนะคะ และดูสวยแบบเขาเรียกว่านะ หรูหรา แล้วก็เอ่อดูผู้ดีอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ และที่สำคัญค่ะ jewelry นะคะ ในส่วนของต่างหูนะคะ งานดีไซน์ชิ้นนี้ค่ะนะคะ เป็นงานดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากต่างหูทั่วๆไปนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีการฝังตรงกลางนะคะ เป็นเซียมอน และมีการเล่นลวดลายบริเวณด้านนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ
สวยมากนะครับตั้ง
ปกติ อืม
ต่อเลยครับ
ปกติบอกจะบอกว่าปกติงานล้อมทั่วๆไปนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าก็อาจจะล้อมด้วยอัญมณีสีแดงเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเลยเป็นรูปดอกไม้ถูกต้องไหมคะ
<laughs> ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้นะคะเขามาเป็นเหมือนลักษณะของ
ครับ
เอ่อ กึ่งพวงองุ่นกึ่งดอกไม้นะ
อ๋อ นะครับสวยมากต่างหู
เออ
two-tone look นะครับ
ค่ะ
ประดับ Created Ruby สิบหก่เม็ดหรือว่าพวงดอกไม้แบบนี้นะครับ
ใช ใช่นะคะ ถูกต้องค่ะ
มีเซมอนประดับด้วยอีกแปดเม็ดน้ำหนักรวมครับ
ค่ะ
หกจุดหนึ่งสาม
อือฮึ
กะรัตตัวเรือนเป็นตัวเรือนเก้าสองห้านะครับ
ค่ะ
two-tone look ราคานะครับปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
วันนี้รหัส สองเก้าสามสามสอง คุณผู้ชมครับ เรานำเสนอนะครับ
ค่ะ กันใน
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โห
อื้อหือนะครับ อ่า ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับรหัสแล้วก็ราคานะครับ
ว้าว สวยนะ
แต่ว่าเราไม่ได้แค่นี้นะครับ
อืม
สี่พันห้าร้อย เราให้ไปด้วยครับ ในส่วนที่เป็นนะครับ แหวนสมนาคุณนะครับรหัส
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดหกสี่ นะครับ
ค่ะ
แหวนโกลเด้นลุคประดับเซียมอนอีก สาม เม็ด น้ำหนัก สามจุดเจ็ดสอง กะรัต ราคา สี่พันสองร้อย บาท ฟรีไปอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับคุณผู้ชมคู่กันเลยในราคา
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเอาสิ
อืมค่ะสวยมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
นะคะ ต่างหูนะคะ ประดับด้วย Created Ciamon นะคะ ที่มีความสวยงามมากๆนะคะ
ครับ
อ้อประทานโทษค่ะ
อืม ครับ
Created Ruby ค่ะ
อ่า
นะคะ
<laughs> มี Created Salmon แล้วนะครับคุณผู้ชม สวยผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs> เนาะอ่ะฮะ
ต้องบอกว่ามีทั้งเซียมอนไง แล้วก็ Created Ruby
อืม ใช่แล้วค่ะนะคะให้ความสวยงามของประกายนะคะ
ครับ
แดงนะคะ สีแดงเลือดนกนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า เอ่อ ทับทิมเนี่ยนะคะ สีที่สวยที่สุดเนี่ยคือสีในส่วนของ เอ่อ ทับทิมสีเลือดนกนั่นเองนะคะ แดงเลือดนกนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะ เรานำมาเสนอในส่วนของ Created Ruby นะคะ
อืมนะครับ สวยมากๆครับคุณผู้ชม นี่คือคู่แรกนะครับคุณผู้ชมนะครับ นวมคู่แรกเลยละกัน <laughs> นะเป็นนวมคู่แรกนะครับ
<laughs>
ถือว่า
ค่ะ
มาสวยครับ จากปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเหลือเพียง
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับนะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้สั่งจองนะครับ
ใช่ค่ะ
คอลเลคชันที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
คอลเลคชันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์คุณผู้ชมได้แน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของแหวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับสมนาคุณก็ตามหรือว่าแหวนหลักก็ตาม ต่างหูหลักก็ตาม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสีสันครับ อีกหนึ่งลักษณะการดีไซน์
จริงๆแล้วสีสันเดียวกันนะคะคุณลีโอ
ดีไซน์ อ่า ดีไซน์เดียวกันด้วย
ดีไซน์เดียวกันด้วย ใช่แล้วค่ะนะคะ
อ่า
ไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะ
ครับ
จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นลักษณะของต่างหูเนาะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรานำเสนอกันในส่วนของจี้นะคะ ซึ่งสามารถนำไปเข้าเซตกันได้เลยนะ นะ เป็นเซตระหว่างจี้ต่างหูสวยๆไปเลยนะคะ
ครับ
นี่นะคะ จี้สวยงามมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
สวยมากเดี๋ยวจัดระเบียบนิดนึงนะครับ
อืม นี่นะคะ
นี่เลยนะครับ สวยมากคุณผู้ชมนะสำหรับ Created Ruby เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ให้สีสันที่มีลักษณะอ่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ
ค่ะ
ปกติเราเห็น Created Ruby
อืม
หรือว่า Ruby ธรรมชาติ เขาจะเป็นลักษณะทึบ
ค่ะ ทึบอืม
แล้วก็มี inclusion ภายใน
ค่ะ
แต่หลายๆท่านบอกว่าพี่อยากได้ลักษณะที่เป็น Ruby ที่เป็นลักษณะโปร่งแสง
อืม
หรือว่ามีความใสนิดนึง ให้ดูออกชมพูน่ารักน่ารัก
ค่ะ ใช่นะคะ
ก็ต้องเป็น Created นี่แหละ
ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่านะคะ ในส่วนของเอ่อทับทิมเนี่ยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะ ถ้าจะหาให้ได้สีสวยขนาดนี้เนี่ยนะคะ หายากมากนะคะ
หายาก
ซึ่งถ้าหากว่าคุณจะให้ได้สีขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องเรียกได้ว่าไป หาจากหลายๆแหล่งเลยแหละนะ
ถูกต้องทั่วโลกเลยนะ
และ ทั่วโลกเลยค่ะนะคะ
<laughs>
และที่สำคัญค่ะในร้านนะคะ หรือว่าในช็อปนะคะ ที่เขาจะมีนะคะ ในส่วนของอัญมณีทับทิมนะคะ ที่สีสวยขนาดนี้ได้เนี่ยนะคะ ราคาค่ะคุณลีโอ
สูง
สูงมากค่ะนะคะเพราะว่าอย่างที่ผู้ชมท่านหลายๆท่านทราบอยู่แล้วค่ะ
สูงมาก
ว่าในส่วนของทับทิมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นทับทิมธรรมชาติเนี่ยหายาก สีสวยๆเนี่ยยากมาก แล้วก็ราคาสูงอยู่แล้วด้วย เพราะว่าเขาเป็น อัญมณีที่ขึ้นชื่อ แล้วก็อยู่มานานแล้วด้วยนะคะตั้งแต่รุ่นคุณยายนะคะ
อ๋อ ต้อง
คุณแม่นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นคุณทวดเลยดีกว่าเนาะ เป็นเครื่องประดับที่ติดเขาเรียกว่าติดนิยมนะคะ
อืม
อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ที่นิยมในเครื่องประดับที่เป็นในส่วนของทับทิมอยู่แล้วนะคะ ก็คอลเลกชันที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ใน Carat and Secret สอง เนี่ยนะคะ เราก็นำเสนอให้เลยค่ะนะคะ ในส่วนของจี้ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งมีดีไซน์ที่ดูหรูนะ
อืม
หรูสวยงามมากเลยแหละเนาะ เวลาใส่เนี่ยเราใส่กับสร้อยได้หลากหลายนะ
ครับ
จะเป็นสร้อยเส้นเล็กก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะ ในรายการของ Carat and Secret นะคะ หรือว่า Jewelry Channel ของเรานะคะ เครื่องประดับที่เป็นจี้ทุกชิ้น
อืม
เราให้ไปเลยนะคะ พร้อมกับสร้อยไหมทองนั่นเองนะคะ
นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับคุณผู้ชม
อืม
รหัส จี้ นะครับ สองหกห้าหนึ่งสาม นะครับ นี่คือส่วนสเปคของสินค้า
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นนะครับ ในส่วนของจี้ อ่า ประธานโทษครับ จี้รหัส สองเก้าหกสี่เก้า นะครับคุณผู้ชม
อืม
สองเก้าหกสี่เก้า แล้วก็เป็นจี้ two tone look ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
ประดับ Created Ruby นะครับคุณผู้ชม แปด เม็ดด้วยกันด้านบน หนึ่ง นะครับ แล้วก็รอบๆตรงพวงอย่างที่คุณบอกนะครับอีก
ค่ะ อืม
เจ็ด เม็ด แล้วก็เซียมอนอีกสี่
ใช่
เม็ดคุณผู้ชม น้ำหนักกะรัตรวมนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่ กะรัตนะครับ
ค่ะ
ตัวเรือนเป็นตัวเรือนเงิน เก้าสองห้า ชุบเคลือบด้วยสีสันของ two tone look นะครับมีทั้ง golden look แล้วก็แพลตินัม
อืม ค่ะ
ราคาครับวันนี้นะครับสำหรับจี้นะครับ
นี่นะคะให้
ปกตินะครับเคยนำเสนออยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ คอลเลคชันนี้เลยนะครับ คุณ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ ขึ้นรหัสเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราคานะครับโห
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย ได้สร้อยด้วยนะ
ใช่ อืม
ไม่พอได้อะไรอีกหนึ่งอย่างครับ
ค่ะ ได้ในส่วนของแหวนเซียมอนค่ะนะคะ เป็นของสมนาคุณไปด้วยเลยนะคะ
โอ้โห
และที่สำคัญค่ะ เมื่อสักครู่นี้ดิฉันแอบโชว์คุณผู้ชมทางบ้านค่ะนะคะ ในส่วนของด้านหลังของจี้นะคะเป็นลักษณะของการเปิดโป่งนะคะ
อ๋อ ด้านหลัง
แล้วก็มีรองลายด้วยนะคะกันในส่วนของอ่า
อืม
เขาเรียกว่าการถูกเขียนเขียนจากอัญมณีนั่นเองนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
งานของเราเนี่ยนะคะ เป็นงาน High Jewelry เราจะต้องคำนึงถึงทุกรายละเอียดของการทำงานค่ะนะคะ ว่าเวลาที่คุณผู้ชมทางบ้านสั่งซื้อไปแล้วนำไปสวมใส่เพื่อออกงานเนี่ยนะคะมันจะสามารถ
อืม
protect นะคะ ในส่วนของผิวกายแล้วก็อัญมณีเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นเองนะคะ
อันนี้มัน อ๋อ นะครับ จับคู่เลยครับ คู่ที่สองนะครับ
อืม
เป็นจี้กับนี่เลยครับ แหวนสมนาคุณนะครับ เซียมอนนะครับ
ค่ะ
รหัส หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหกสี่ นะครับ สี่พันสองร้อย บาทฟรีนะครับ สามจุดเจ็ดสอง กะรัตคู่นี้นะครับ
ค่ะ
จากปกติเนี่ยถ้าเกิดรวมแหวนกับราคาจี้เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ตกอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับ
ว้าว
แต่ว่าวันนี้ครับเหลือ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจับคู่กันเลย
ถูกต้องค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณจะได้เครื่องประดับสวยๆนะคะ ซึ่งอัญมณีที่ประดับอยู่เนี่ยนะคะ เป็น Created Ruby นะคะ ซึ่งหรือต้องบอกว่าเป็นในส่วนของทับทิมสังเคราะห์นั่นเองแต่ให้สีนะคะ
ถูกต้อง
ที่สวยงามเนี่ยนะคะ ดุจกับทับทิมนะคะ ที่มีสีแดงเลือดนกหรือทับทิมพม่าน้ำสวยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณที่มีเครื่องประดับสวยๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่าพลาดนะคะที่จะจับจองเป็นเจ้าของค่ะ เพราะว่าสร้อยเส้นนี้นะคะ
ครับ
ดีไซน์ของเขาเนี่ยนะคุณสามารถใส่
อืม
กับชุดที่เป็นชุดคอเสื้อคอเต่าก็ได้นะแล้วก็ใส่จี้ชิ้นหนึ่งนะคะ
อืม
อย่างดิฉันเนี่ยวันนี้ค่ะเป็นเสื้อที่ค่อนข้างจะคอสูงนิดนึงนะคะ ก็สามารถใส่จี้ชิ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปทำงานนะในออฟฟิศนะคะ
อ๋อ
บางทีคุณอาจจะเป็นในส่วนของผู้บริหารหรือว่าเป็นในส่วนของ
อืม
manager นะคะ ก็ควรจะมีเครื่องประดับบ้างเวลาที่คุณไปทำงาน เพื่อให้บุคลิกภาพหรือว่าลุคของคุณเนี่ยนะคะ
ครับ
ดูเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สวยหรูน่าเกรงขามและน่าเคารพนั่นเองนะอืม
อืมน่าเชื่อถือนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสีสันครับที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ได้ค่ะ
นี่เลยนะครับมีต่างหูแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ก็เดี๋ยว ค่ะ
มีจี้แล้ว
ถูกต้อง
ขาดไม่ได้เลย
แน่นอนที่สุดค่ะว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือแหวนนั่นเองนะคะเป็นเครื่องประดับที่หลายๆท่านเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ถูกต้อง
ต้องบอกว่าอยากอยากจะมีไว้สวมใส่สักหนึ่งวงเนาะ
ครับ อ่าถูกต้องเลยนะครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวฉันจะโชว์ในมุมมองของ สามร้อยหกสิบ องศาก่อนนะคุณผู้ชมคะ กับแหวนชิ้นนี้ค่ะ
นะครับสวยมาก
โอ้โห
นะครับเป็นแหวน two tone look นะครับประดับด้วย Created Ruby นะครับหกเม็ดแล้วก็เซมอนอีกแปดเม็ดคุณผู้ชม
ค่ะ
รวมน้ำหนักนะครับ สี่จุดเก้าแปด กะรัตนะครับส่วนตัวเรือนเงินเป็นตัวเรือนเงินเก้าสองห้านะครับชุบเคลือบด้วยสีของ two tone look ตัวเรือนเป็นตัวเรือนทองนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
Golden Look
อืมนี่ค่ะ
ชุบเคลือบ Yellow Gold สิบสี่ เค
บริเวณด้านข้าง
ส่วนด้านบนนะครับด้านบนเราจะเป็นแพลตินัมนะครับเป็น two tone look สองสี
อือฮึ อืม ใช่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ในมุมมองด้านต่างๆนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะคะ เราก็มีการนะคะฉลุโป่งอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมขานะคะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่างานทุกชิ้นของเราเนี่ยนะคะ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือทึบเลยนะคะ
อืม
เราจะฉลุโป่งเพื่อให้แสงสามารถรอดผ่านได้นะคะ และบริเวณขอบของในส่วนของด้านข้างคุณผู้ชมจะเห็นไหมคะ ขอบตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระยะความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ โปรเทคระหว่างในส่วนของผิวนะคะของเรียวนิ้วคุณกับตัวอัญมณีนั่นเองนะคะ
อืม สวยมากคุณผู้ชมครับสำหรับแหวนนะครับอ่าลักษณะแบบนี้หนึ่งเลยเขาเป็นลักษณะเดียวกันกับเซตนะครับที่เรานำเสนอที่ผ่านๆมานะครับ
อืม ค่ะ อืม
แอบสังเกตเห็นนะครับในส่วนของ
บ่าแหวนเออ
เป่าแหวน
มีการเล่นลวดลายด้วยนะคะ คุณลีโอนะคะ
อ่าเป็นงานไขว้นะครับคุณผู้ชมสวยมาก
เห็นแล้วรู้สึกถึงอะไรรู้ไหมคะ
คาถา ใช่ไหม
อ่าคาถาด้วยแล้วก็คุณริโอลองนึกภาพนะคะ มันเหมือนลักษณะของมือสองข้างนะคะ ที่ไปอุ้มในส่วนของอัญมณีด้านบนเอาไว้
อ๋อ
แบบนี้เลยเห็นไหมคะ
เออคุณจินตนาเก่งมาก
อ่า ในกลีบของในส่วนของอ่าลักษณะของเตยแต่ละชิ้นนะคะ ที่เกาะในส่วนของอัญมณีเห็นไหมคะ มีการบิดไขว้กันแบบนี้นะคะ
ครับ
ลักษณะเหมือนเรียวนิ้ว เรียวนิ้วที่ขึ้นไปอุ้มในส่วนของอัญมณีเอาไว้ค่ะนะคะ ซึ่งดิฉันว่านะคะดีไซเนอร์ที่ดีไซน์แหวนนี้เนี่ยต้องนึกภาพเกี่ยวกับลักษณะของการที่ใช้มือนะคะในส่วนของโอบอุ้มนะคะ จึงทำให้งานชิ้นนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะสวยหรูแล้วยังดูหวานดูละมุนละไมอบอุ่นด้วยนะคะเพราะว่าลองนึกภาพสิคะการที่มือไปเอ่อโอบอุ้มในส่วนของอะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม
มันทำให้ความรู้สึกแบบว่าได้ความรู้สึกอบอุ่นนะ
อืมถูกต้องเลยคุณผู้ชม
อืม
ประดับด้วย Created Ruby นะครับ รูปทรงหยดน้ำเนี่ยคุณผู้ชม หก เม็ดด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สีแดงๆนะ ใหญ่นะคุณผู้ชม แปดสิบเอ็ดสตางค์
ค่ะ
ใหญ่ไหมถือว่าเป็นขนาดใหญ่แล้วประดับ
อืม
หก เม็ดเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเซลมอนประดับด้วยคุณผู้ชมอีก สอง เม็ด สามสตางค์ หก เม็ดอีก หนึ่งสตางค์ รวมแล้ว สิบสี่ เม็ดนะครับคุณผู้ชม สี่จุดเก้าแปด กะรัต นี่คือมุมมองของการสวมใส่ครับ มาดูกันที่รหัสกับราคากันบ้างนะครับ
ค่ะ
รหัส สองหกห้าหนึ่งสาม สำหรับแหวนนะครับในคอลเลคชันนี้นะครับ
ค่ะ
ราคาปกติ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม แล้วก็
สวยมากอ่ะ
คอลเลคชันนี้ความสวยนะครับมอบให้กับผู้สวมใส่แน่นอนในราคา
อืม ค่ะ
สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้น
สี่พันสองร้อย บาทคุณผู้ชมคะ
ครับ
โอ้โห สวยมากนะ
นะครับ
แหวนวงนี้จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าดีไซน์เขาเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปในร้านแบรนด์นะคะ jewelry ต่างๆนะ
อืม
ช็อปต่างๆที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ
ครับ
ราคานี้คุณหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะคะด้วยดีไซน์นะคะ
ไม่ได้
ด้วยความสวยของอัญมณีหรือประกายที่งดงามเนี่ยนะคะ ราคานี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะได้ไปแค่ในส่วนของอัญมณีเพียงแค่สองเม็ดเท่านั้น
ถูกต้อง
นะ
คุ้มค่า
คุณคงได้ไปไม่ครบทั้งทั้งเอ่อทั้งวงแบบนี้แน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าความสวยงามค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ งานดีไซน์นะคะ แล้วก็ในส่วนของอัญมณีที่ประดับลงไปเนี่ยนะคะ เราต้องบอกว่าจัดเต็มให้เลยนะ
จัดเต็ม
ใส่แล้วเนี่ยนะ คุณจะต้องแบบว่าความรู้สึกเหมือนคุณที่เป็นคุณหญิงเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วไปออกงานสังคมเลยนะ
นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับที่คุณแก้มปูจะบอกสั่งเลยครับ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ครับ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สามารถแบ่งชำระได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนด้วยนะครับ และที่สำคัญคุณ
ค่ะ
สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ประทานโทษด้วยนะครับ สี่พันสองร้อย
ค่ะ
บาทนะครับ เราให้ไปด้วยในส่วนแหวนสมนาคุณนะครับ วงนี้เลยนะครับผู้ชม
นี่
เซลมอนสามเม็ดเรียง
คู่กันไปเลยนี่
ใครที่ชอบแบ่งวันใส่
อ่า
วันจันทร์สีอะไรนะ
วันจันทร์สีเหลือง
สีเหลืองใส่สีขาวแทนได้
แทนได้นะ
วันอังคารสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูใส่เลยสีชมพู ส่วนวันพุธสีอะไร
อืม วันพุธสีเขียวค่ะ
สีเขียวก็ใส่สีชมพู
วันพฤหัสสีแสดก็ใส่สีชมพูนะคะ
สีชมพู
ใส่ได้ทุกวันนะคะทั้งอาทิตย์เลยทีเดียวเนาะ
ครับ ถูกต้องแบ่งชำระได้คุณผู้ชม สี่พันสองร้อย บาทในเครือกรุงศรีนะครับ
ค่ะ
กรุงไทยกสิกรนะครับคุณผู้ชม นี่แหละนะครับ
ค่ะ
สาม บัตรเครดิตด้วยกัน หรือว่าท่านใดสะดวกชำระแบบชำระเต็มนะครับก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับ โปรโมชั่นช่วงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เรามีให้ก็คือหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
บัตรเครดิตเรื่อง point
ถูกต้องเนาะอา
อ่า
ใช่นะคะ ก็ยังไงรายละเอียดสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะโทรเข้ามาแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะว่าเอ๊ะ
ได้เลย ครับ
ชำระบัตรเครดิตแล้วมี point อะไรเหรอนะเป็น
ถูกต้อง
point ที่สามารถนำมา เอ่อ เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าได้นั่นเองนะคะแล้วก็อืม
ครับ เดี๋ยวเราไปดู แบบเต็มๆกันบ้าง
จัดเต็มกันเลยนะคะทุกชิ้นนะคะ
ครับ
เอามาเซตรวมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ท่านใดที่กำลังมองหาเซตเครื่องประดับนะคะ
ครับ
ที่คุณสามารถใส่ออกงานได้เนี่ยนะคะ ก็แนะนำกันเลยดีกว่าเนาะ ว่าเป็นเซตนี้เลยค่ะนะคะ ให้คุณไปใส่กันเลยดีกว่า
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Carat and Secret Collection ที่ สี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
เรามาเป็น Created Ruby นะครับชมหรือว่าในส่วนของทับทิมสังเคราะห์นะครับ เซตนี้เลยผมแจ้งสเปคอีกรอบหนึ่งทีละชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ชิ้นแรกนะครับเป็นในส่วนของต่างหู
อืม
รหัส สองเก้าสามสามสอง นะครับ ต่างหู two-tone look ประดับ Created Ruby สิบหก เม็ดเซียมอน
ค่ะ
แปด เม็ดรวม หกจุดหนึ่งสาม กะรัตนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท เหลือ สี่พันห้าร้อย
อืม
บาทนะครับ ได้ในส่วนที่เป็นแหวนสมนาคุณด้วย
ค่ะ
หนึ่ง ชิ้นด้วยกันรวมเป็น สอง ชิ้นเป็นคู่
ใช่แล้วค่ะนะคะ
นะครับ แล้วก็ชิ้นที่สอง
โอเค ชิ้นที่สองนะคะ
นะครับ
ตามมาด้วยจี้เลยค่ะนะคะ
นี่เลย นะครับ ในส่วนของจี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ก็ประดับไปด้วยนะคะ ในส่วนของจี้เนี่ยคือ Created Ruby นะคะ แล้วก็ยังมี เอ่อ Created Ruby นะคะ แปด เม็ดด้วยกันนะคะ แล้วก็เซียมอนค่ะ สี่ เม็ดด้วยกันนะคะ น้ำหนักรวมของจี้ชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่ กะรัตนั่นเองนะคะ แล้วก็รหัสสินค้าค่ะ สองเก้าหกสี่เก้า ค่ะนะคะ สองเก้าหกสี่เก้า ราคา สามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นที่แบบสุดพิเศษเลยนะคะ
คุ้มนะผมว่า
ใช่นะ จี้ชิ้นนี้ปกติราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะคุณผู้ชมคะ
โอ้โห
แต่ถ้าหากว่าสั่งซื้อตอนนี้นะคะ ในรายการ Carat and Secret สอง เนี่ยนะคะคุณจะได้รับจี้ชิ้นนี้ในราคาเพียงแค่
ครับ
สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และ
ได้อีกหนึ่งชิ้น
ที่สำคัญถูกต้องค่ะ
อ่า
สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะ ก็รับไปพร้อมกันเลยค่ะ กับแหวนวงนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของแหวนเซียมอนค่ะนะคะ สามเม็ดเรียงนะคะ ซึ่งดีไซน์การเจียระไนก็แสนเก๋ค่ะนะคะ เป็นในลักษณะของ cushion cut นั่นเองนะคะอืม
ถูกต้องครับแหวน Golden Look ประดับเซมอน สาม เม็ดนะครับ รวม สามจุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับ
ค่ะ
ฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ
อืม
แหวนคู่กับแหวนเลยครับคุณผู้ชม รหัส สองหกห้าหนึ่งสาม ครับ
ค่ะ
เป็นแหวนลักษณะ two-tone look ประดับ Created Ruby หก เม็ด เซมอน แปด เม็ดนะครับ
ค่ะ
สี่จุดเก้าแปด กะรัตนะครับ จากปกติ
อืม
ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เหลือ สี่พันสองร้อย บาทคุณผู้ชม
ค่ะ นะคะ
คู่กับแหวนไปเลย
คู่กับแหวนเซียมอนอีกหนึ่งวงเลยนี่นะคะ
ครับ
โอ้โห ก็รับกันไปเลยค่ะแบบจัดเต็มนะคะสำหรับนะคะเซตต้องบอกคู่นี้แล้วกันนะคะนะคะแหวนกับแหวนนะคะไปใส่คู่กันแต่ถ้าหากว่าท่านใดกำลังมองหาเครื่องประดับออกงานอยู่นะคะก็สั่งซื้อไปทั้งเซตเลยก็แล้วกันนะคะสามชิ้นค่ะต่างหูจี้แหวนนะคะรับเซียมอนไปพร้อมกันถึงสามวงเลยเป็นหกชิ้น
ถูก ถูกต้องนะครับคุ้มค่ามากๆโทรศัพท์เลยครับในการสั่งจอง
ค่ะ อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
Carat and Secret Collection ที่ สี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะครับ Collection หน้าที่
ค่ะ
สี่สิบห้า Collection นี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ